สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Engineer จ๋านะคะ อภิสรามานารังสรรค์นะคะ AMKC ค่ะ วันนี้รับบทเป็นพิธีกรรายการ Engineer จ๋านะคะ ก็ในส่วนของช่างหน้างานนะคะ ก็มักจะพบเจอเกี่ยวกับปัญหาการใช้งานของวาล์วค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของวาล์วแตก วาล์วรั่วที่เกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ บางปัญหานะคะ ก็หาสาเหตุไม่ได้ค่ะ ต้องการคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ เคยไหมมีคำถามมากมายเลยที่ต้องการคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่าไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง อันนี้นะคะก็จะเป็นที่มาของรายการ Engineer จ๋าค่ะ
สวัสดีครับ ทรงวุฒิดวงปาโคตรผู้จัดการแผนกวิศวกรรม หรือที่น้องๆเรียกว่าพี่โก้ KC ครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านวาล์วที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ทุกปัญหาและความต้องการของลูกค้า เราสามารถแก้ไขและตอบสนองได้ทันที เพื่อให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด อย่างเช่น งานออกแบบติดตั้ง งาน maintenance และเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้า ยินดีให้คำแนะนำและให้บริการกับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพงษ์นาคสิงห์ธรรมนะครับ ชื่อเล่นชื่อตั้มนะครับ ก็เรียกสั้นๆว่าตั้ม KC นะครับ ความเชี่ยวชาญของเราคือออกแบบเปลี่ยนวาล์ว manual ให้เป็นวาล์ว automation นะครับ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการผลิตให้กับลูกค้านะครับ เราพร้อมที่จะสร้างงานและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ขอบคุณครับ
ทุกปัญหาวาล์วแก้ไขและป้องกันได้เสมอนะคะ ถ้าหากคุณมีปัญหาการใช้งานการติดตั้ง อยากให้นึกถึงเรานึกถึง KC ค่ะ มีทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการนะคะ เป็นกำลังใจให้เราในการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากรายการ Engineer จ๋าค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าปัญหาของวาล์วไม่ได้เป็นปัญหาอีกต่อไปค่ะ สำหรับ EP นี้เอ็มขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ